คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ และอยากจะหนีจากปัญหาไปซ่อนตัวบ้างไหม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามความกลัว และสร้างความมั่นใจในตัวเอง การที่เราไม่มั่นใจในตัวเอง มันเหมือนกับการแบกกระเป๋าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยหินก้อนโต ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเราปล่อยหินเหล่านั้นออกไป เราจะรู้สึกเบาและเป็นอิสระแค่ไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะรู้สึกกันบ้าง นั่นก็คือความรู้สึกที่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือทำไมเราถึงไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆนั่นเอง คุณเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตแค่ไหน แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอ หรือบางทีเราก็อาจรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรที่จะมีความสุขเลยด้วยซ้ำ วันนี้เราจะมาไขปริศนาความรู้สึกนี้กัน เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่ นี่แหละคือความเกลียดตัวเองนั่นเอง ความเกลียดตัวเองหรือ
Self-loathing.
มันไม่ใช่แค่การไม่ชอบตัวเองเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากกว่านั้น มันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของการโกรธตัวเอง การทำร้ายตัวเอง การมองโลกในแง่ร้าย หรือแม้แต่การขาดความมั่นใจในตัวเองก็ตาม แต่ทำไมเราถึงเกลียดตัวเองได้ล่ะ คำตอบอาจจะไม่ง่ายเลย เพราะสาเหตุของความเกลียดตัวเองนั้นมีหลายปัจจัยมาก ทั้งปัจจัยทางจิตวิทยา สังคม และประสบการณ์ในชีวิตของแต่ละคน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเกลียดตัวเองอยู่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเจ็ดสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจกำลังทุกข์ทรมานกับความรู้สึกนี้โดยไม่รู้ตัว ข้อที่หนึ่ง คุณวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองเป็นศัตรูตัวฉกาจของตัวเอง เหมือนมีเสียงหนึ่งในหัวที่คอยวิจารณ์ทุกอย่างที่เราทำ จนบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสักอย่างเลย ใช่แล้วครับ นั่นแหละคือหนึ่งในสัญญาณของความเกลียดชังตัวเอง ลองนึกภาพดูนะ เวลาเราทำอะไรผิดพลาดสักอย่าง แทนที่จะให้อภัยตัวเอง และเรียนรู้จากความผิดพลาด เรากลับโทษตัวเองอย่างรุนแรง จมอยู่กับความรู้สึกผิด และคิดว่าตัวเองเป็นคนแย่ จนบางทีก็รู้สึกว่าไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเลย หรือบางทีเราอาจจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง แต่แทนที่จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เรากลับมองหาข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ มาตำหนิตัวเองอีกครั้งก็ได้ ความเกลียดชังตัวเองเนี่ย มันเหมือนกับการมีนักวิจารณ์ส่วนตัวที่โหดร้ายที่สุดในโลก คอยติดตามเราไปทุกที่ คอยติดติงเราอยู่ตลอดเวลา จนเราไม่สามารถที่จะรักและยอมรับตัวเองได้อย่างที่เป็นอยู่ ข้อที่สอง คุณรู้สึกไม่มั่นใจเมื่ออยู่กับคนอื่น เคยรู้สึกไหมว่าเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อน หรือคนเยอะๆแล้วอ่ะ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลย เหมือนว่าทุกสายตามองมาที่เรา และเราเป็นคนเดียวที่ดูไม่เข้ากับใครเลย ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นได้บ่อยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราเห็นคนอื่นดูมีความสุข มีเพื่อนเยอะ หรือประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าเรา จริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่นี่แหละครับ คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และนำไปสู่ความเกลียดชังตัวเองในที่สุด ลองนึกภาพดูนะครับ เวลาเราเห็นเพื่อนคนนึงได้งานใหม่ที่น่าสนใจ เราก็รู้สึกอิจฉา และก็จะรู้สึกอิจฉาและคิดว่าทำไมเราถึงได้งานดีๆแบบนั้นไม่ได้สักที หรือเวลาที่เห็นเพื่อนอีกคนมีแฟนที่น่ารัก เราก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่มีใครมาชอบบ้างเลย การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแบบนี้ มันเหมือนกับการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้นเลย เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรได้ดีแค่ไหน ก็ยังมีคนอื่นที่เก่งกว่าเราเสมอไป ความจริงก็คือ ทุกคนมีความสามารถและความน่าสนใจในแบบของตัวเอง และการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่น มันก็เหมือนกับการปฏิเสธคุณค่าในตัวของเราเองนั่นแหละ ข้อที่สาม คุณละเลยการดูแลตัวเอง เคยสังเกตตัวเองไหมว่าเวลาทำอะไรให้คนอื่น เราทุ่มเทสุดใจ แต่พอถึงเวลาจะดูแลตัวเอง กลับรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบตัวเองกับต้นไม้สักต้น การดูแลตัวเองก็เหมือนกับการรดน้ำ พรวนดิน และให้ปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรง แต่ถ้าเราไม่ดูแลต้นไม้เลยมันก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด การละเลยการดูแลตัวเองก็เหมือนกับการปล่อยให้ตัวเองเหี่ยวเฉา เราอาจจะนอนดึกเล่นโทรศัพท์จนดึกดื่น กินอาหารขยะ หรือไม่ยอมออกกำลังกาย ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าทำบ่อยๆ มันจะส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพใจของเราในระยะยาว ทำไมเราถึงทำแบบนี้กับตัวเองได้ คำตอบก็คือความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองนั่นแหละ เมื่อเราไม่รักตัวเอง เราก็จะไม่เห็นความสำคัญของการดูแลตัวเอง และจะรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆ การละเลยการดูแลตัวเอง เป็นเหมือนการลงโทษตัวเองแบบอ้อมๆ มันเป็นการบอกตัวเองว่าฉันไม่สำคัญพอที่จะได้รับการดูแล ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลย ข้อที่สี่ คุณไม่ปล่อยให้ตัวเองมีความสุข เคยรู้สึกไหมว่าถึงแม้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่เรากลับรู้สึกเฉยชา หรือไม่สามารถที่จะมีความสุขได้อย่างเต็มที่ บางทีเราอาจจะคิดว่าความสุขเป็นสิ่งที่ไกลตัว หรือไม่คู่ควรกับเรา เราอาจจะมองโลกในแง่ร้ายอยู่ตลอดเวลา ว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นกับเราเสมอ และไม่ยอมให้ตัวเองมีความหวังดีๆ การปฏิเสธความสุขเนี่ยเหมือนกับการปิดประตูไม่ให้ความสุขเข้ามาในชีวิตของเรา เราอาจปฏิเสธคำชม ปฏิเสธโอกาสดีๆ หรือปฏิเสธความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพราะกลัวว่าจะต้องทำผิดหวังหรือเสียใจ ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้กับตัวเอง เพราะเราไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสุขนั่นเอง เมื่อเราไม่รักตัวเอง เราก็จะไม่ยอมให้ตัวเองมีความสุข การไม่ปล่อยให้ตัวเองมีความสุข มันเหมือนกับการลงโทษตัวเอง เราจะรู้สึกเบื่อหน่าย ไร้ชีวิตชีวา และไม่มีความสุขกับอะไรเลย ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าชีวิตของเราเป็นเหมือนแก้วน้ำ แก้วน้ำใบเนี้ยก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์กังวล และความคิดเชิงลบ ถ้าเราไม่เทน้ำทิ้ง และเติมน้ำสะอาดเข้าไป แก้วน้ำใบนี้ก็จะไม่มีวันใสสะอาดได้เลย ข้อที่ห้า คุณแยกตัวออกจากคนอื่น ถึงแม้ว่าจะมีคนรอบข้างที่รักและห่วงใย แต่เรากลับรู้สึกเหงาอยู่ตลอดเวลา หรือบางทีเราก็อาจตั้งใจหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม เพราะคิดว่าตัวเองไม่เข้ากับใคร การแยกตัวออกจากสังคมเนี่ย มันเป็นเหมือนการสร้างกำแพงขึ้นมาล้อมรอบตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของเรา แต่ในขณะเดียวกัน กำแพงนี้ก็ยังขังเราเอาไว้ ไม่ให้เราได้สัมผัสกับความรักและความอบอุ่นจากคนรอบข้าง ทำไมเราถึงทำแบบนี้กับตัวเอง เพราะเราไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความรักและมิตรภาพนั่นเอง เราอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีพอ หรือไม่น่าสนใจพอที่จะเป็นเพื่อนกับใคร การแยกตัวออกจากสังคม มันเหมือนกับการลงโทษตัวเอง เราจะรู้สึกโดดเดี่ยว เหงา และไม่มีความสุข ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบตัวเองกับเกาะกลางทะเล การแยกตัวออกจากสังคม ก็เหมือนกับการอยู่บนเกาะนั้นเพียงลำพัง แม้ว่าเกาะแห่งนี้จะสงบและเงียบสงบ แต่เราก็จะรู้สึกเหงาและขาดอะไรบางอย่างไป ความจริงก็คือทุกคนล้วนต้องการความรักและความอบอุ่นจากคนรอบข้างทั้งนั้น และการที่เราปฏิเสธความรักจากคนอื่น ก็เท่ากับว่าเราปฏิเสธความสุขในชีวิตของเราเองไปด้วย ข้อที่หก คุณสร้างภาพลวงตาเพื่อคนอื่น เคยรู้สึกไหมเวลาอยู่กับคนอื่น เราต้องพยายามทำตัวให้แตกต่างจากตอนที่อยู่คนเดียว เหมือนกับว่าเรามีอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่ และเราพยายามที่จะแสดงด้านที่ดีที่สุดออกมา ให้ทุกคนเห็นอยู่เสมอ การสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ตัวเราจริงๆเนี่ย มันเหมือนกับการสวมหน้ากาก เราพยายามที่จะเป็นคนที่คนอื่นอยากให้เราเป็น มากกว่าที่จะเป็นตัวเองที่แท้จริง ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ เพราะเราไม่มั่นใจในตัวเองเลย เพราะเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่น่าสนใจพอที่จะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น การสร้างภาพลวงตา มันเหมือนกับการเล่นละคร ไม่ให้ความลับของเราถูกเปิดเผย และต้องพยายามรักษาภาพลักษณ์ที่ดีเอาไว้ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยมาก ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา เราจะไม่มีวันได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และเราจะไม่มีวันมีความสุขได้อย่างเต็มที่ ความจริงก็คือ ทุกคนล้วนมีข้อดีและข้อเสียเป็นของตัวเอง และไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทั้งสิ้น การพยายามที่จะเป็นคนที่เราไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเลย ข้อที่ เจ็ด คุณกลัวที่จะฝันให้ใหญ่ เคยรู้สึกไหมว่าเวลาตั้งเป้าหมายใหญ่ๆแล้วรู้สึกใจสั่น กลัวที่จะล้มเหลว หรือบางทีอาจจะเคยมีความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไป เพราะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ความกลัวที่จะฝันให้ใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับการจำกัดศักยภาพของตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ และไม่กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ทำไมเราถึงกลัวที่จะฝัน เพราะเราไม่เชื่อในตัวเองนั่นเอง เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่ฉลาดพอ และไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการกลัวที่จะฝันมันเหมือนกับการสร้างกำแพงขวางกั้นความสุขของเราเอง เราจะรู้สึกเบื่อหน่าย ไร้ชีวิตชีวา และไม่มีความสุขกับอะไรเลย ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบชีวิตของเราเหมือนกับการเดินทาง การกลัวที่จะฝันก็เหมือนกับการกลัวที่จะออกเดินทาง เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าปลายทางของเราจะเป็นอย่างไร ความจริงก็คือทุกคนล้วนมีความสามารถในการทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง เพียงแต่เราต้องกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวไปการที่เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น จะทำให้เรามีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ อย่าลืมนะครับว่าการเดินทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถทำได้ทุกอย่าง หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คิดว่าอาจจะกำลังเผชิญปัญหาเดียวกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ